ขนมปังปิ้งยามเช้า ใช่
ต้องการหวานเยอะไหม
พอแล้ว
พอแล้ว
อ่ะ เนาะ ไม่ต้องอะไรมากมายหรอกเนาะ โรยไข่ เราจะเอาขนมปังหน้าไข่ ขนมปังปิ้งยามเช้า โอ้ แดดกำลังมาเลย มา ใส่เตาเลย ฮึบ
น้ำตาลขึ้นตา ว้าว
ขนมปังปิ้ง
กำลังน่ากินเลย
ขนมปังปิ้งร้อนๆ โอ้ย จิบกาแฟยามเช้า เนาะ <laughs> เป็นไง โอเคไหม
มันอร่อยมากเลย
มันหวานๆ เนาะ
หอมไข่
หอมไข่ โอ้ จิบกาแฟ โอ้ย
เข้ากันดีเลยอะ
ใช่ไหม เนาะ ดู แดดอุ่น
ๆ มันเริ่มจะไม่อุ่นแล้ว
<laughs> ถือว่าใช้ได้เนาะ